สวัสดีท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่าน อาณาจักรเวียงหนองหล่ม ตั้งอยู่ระหว่างเขตตำบลโยนก อำเภอเชียงแสน กับตำบลจันจ้วา อำเภอแม่จัน จังหวัดเชียงราย จากตำนานและพงศาวดารหลายเล่ม กล่าวตรงกันว่า เจ้าชายสิงหานวัติพาผู้คนมาหาที่ตั้งเมือง พอมาถึงแม่น้ำโขงก็พบกับนาคจำแลง แปลงเป็นชายมาบอกสถานที่สร้างเมือง จึงตั้งเมืองโดยเอาชื่อองค์ผู้สร้างรวมกับพญานาค ชื่อว่าเมือง โยนกนาคพันธ์สิงหานวัติ หรือโยนกนครหลวง จากนั้นนครโยนกนาคพันธ์สิงหานวัติก็รุ่งเรืองต่อเนื่องมายาวนาน สี่ร้อยห้าสิบ ปี จนกระทั่งสมัยรัชกาลของพระยามหาชัยชนะ กษัตริย์องค์ที่ สี่สิบห้า ก็ถึงกาลอวสาน ตำนานนี้ได้เล่าสืบต่อกันมานาน ว่าเมื่อนานมาแล้ว กษัตริย์เจ้าเมืองแห่งนครไทยเทศ หรือเมืองราชคฤห์ท่านได้ให้ราชบุตรได้แยกกันออกไปหาพื้นที่สร้างบ้านแปลงเมืองของตนเอง ซึ่งหนึ่งในราชบุตรชื่อ สิงหานวัตราชกุมาร ได้พาเหล่าผู้คนอพยพออกจากเมืองนครไทยเทศ เจ้าสิงหานวัตราชกุมาร ได้มุ่งหน้าไปในเส้นทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ เดินมาเรื่อยๆ ท่านหาพื้นที่ที่เหมาะสมที่สุด เพื่อที่จะสร้างบ้านแปลงเมืองใหม่ขึ้นมา จนกระทั่งเดินทางมาถึงแคว้นสุวรรณโคมคำ ที่ตั้งอยู่ใกล้แม่น้ำโขง ซึ่งที่นี้จะมีชาวลัวะได้อาศัยอยู่ที่บริเวณดอยตุง ซึ่งพวกเขาจะมีผู้นำที่ชื่อว่า ปู่เจ้าลาวกุย ซึ่งเจ้าสิงหานวัตราชกุมาร ท่านได้เจอกับพญานาคที่นี่ด้วย เจ้าชายสิงหานวัตราชกุมาร และเหล่าชาวบ้าน ได้เดินทางขึ้นมาทางเหนือ ไม่นานก็ได้พบกับชายผู้หนึ่ง คือพญานาคแปลงกายเป็นพราหมณ์นุ่งขาวห่มขาว เข้าไปทักทายกับพระองค์ เมื่อได้พูดคุยกันได้สักพัก พญานาคก็ได้รู้ถึงจุดประสงค์ของเจ้าชาย พญานาคจึงคืนร่างเดิม และได้แนะนำตัวเองว่าเป็นพญานาค เรามีสถานที่แนะนำให้พระองค์ ได้สร้างบ้านเมือง เป็นสถานที่ที่อุดมสมบูรณ์ เหมาะแก่การสร้างบ้านแปลงเมือง ตามประสงค์ของท่าน รองรับประชาชนของท่านได้ทั้งหมด แต่มีข้อแม้นก่อน ท่านต้องสัญญากับเราว่า ถ้าท่านและประชาชน ได้มาตั้งบ้านเมืองแล้ว ขอให้ชาวเมืองทั้งหมด อยู่ในศีลธรรมอย่างเคร่งครัด และต้องทำบุญ อุทิศบุญให้เราอยู่สม่ำเสมอ เจ้าชายสิงหานวัตราชกุมาร และเหล่าชาวบ้าน ยินดีรับข้อเสนอนี้ พอพญานาครับรู้เช่นนั้น เขาก็ได้หายวับจากไป เจ้าชายและชาวบ้าน ก็ได้เดินทางไปที่พญานาคได้บอกไว้ และตั้งเมืองขึ้นมา โดยมีพญานาคได้ร่วมสร้างเมืองนี้ด้วยอีกแรง และให้ชื่อว่า เมืองนาคพันธ์สิงหานคร เป็นการนำชื่อของท่านเอง กับชื่อพญานาคผสมกันขึ้นมา เจ้าชายก็ได้มีการขยายอำนาจการปกครอง จนไปถึงกลุ่มชนพื้นถิ่นดั้งเดิมทั้งหมด ต่อมาได้เปลี่ยนชื่อ เมือง เป็นเมือง โยนกนคร ชัยบุรี ราชธานีศรีช้างแสน นับตั้งแต่นั้นมา โยนกนครก็เจริญรุ่งเรืองขึ้น รุ่นสู่รุ่น ผ่านมาเป็นเวลา สี่ร้อยห้าสิบ ปี มาถึงยุคของกษัตริย์องค์ที่ สี่สิบห้า ท่านชื่อว่า พระยามหาชัยชนะ คำสัญญาของชาวบ้านต่อพญานาค ก็ได้เลือนลางจางหายไป ไม่ปฏิบัติเหมือนดั่งเก่าก่อน ผู้คนไม่มีศีลธรรมเหมือนดั่งปู่ย่าตายาย ณ วันหนึ่ง ที่เกิดเหตุ ชาวบ้านก็ได้ออกไปหาปลาที่แม่น้ำกก ซึ่งอยู่หลังหมู่บ้าน ชาวบ้านได้จับปลาไหลเผือกตัวหนึ่ง ซึ่งมีตัวโตขนาดใหญ่เท่าลำตาล ยาวประมาณเจ็ดวาเศษ ได้จากแม่น้ำกก และได้นำมาถวายพระยามหาชัยชนะ และพระองค์ได้รับสั่งให้นำเนื้อไปแร่แจกจ่ายให้กับชาวเมืองทุกคน มีเพียงหญิงชราแม่ม่ายคนหนึ่งเท่านั้น ที่ไม่ได้รับส่วนแบ่งเนื้อปลา ซึ่งสมัยก่อนจะถือว่าหญิงม่ายเป็นคนที่อยู่ในระดับต่ำ คล้ายๆจะเป็นกาลกินี จึงไม่ให้กิน และหารู้ไม่ว่าปลาไหลเผือกตัวนั้นคือ ลูกของพญานาคที่แปลงกายเป็นปลาไหลเผือก มาเล่นน้ำอยู่ในแม่น้ำกก พอตกค่ำ พ่อและแม่ของพญานาคก็ออกตามหาลูกของตนเอง จึงเดินทางเข้าไปในเมือง ดูเหมือนว่าจะมีการเฉลิมฉลองกัน เสียงผู้คนและคนในหมู่บ้านดื่มกินกันอย่างสนุกสนาน ก่อนค่ำที่มีเสียงแผ่นดินดังสนั่นหวั่นไหวนั้น ได้มีชายหนุ่มคนหนึ่ง มาที่เรือนของหญิงชราม่าย ชายหนุ่มถามว่า ชาวเมืองที่นี่เขาเอาอะไรมาทำกินกัน ถึงได้หอมทั่วทั้งเมือง หญิงชราม่ายได้ตอบว่า เขาได้จับปลาไหลเผือกมา และได้แจกจ่ายกินกันทั้งเมือง ชายหนุ่มถามอีกว่า ยายได้กินกับเขาบ้างไหม หญิงชราม่ายตอบว่า ยายเป็นคนแก่แม่ม่าย ไม่มีใครเอามาให้กินหรอกหลานเอ้ย แล้วชายหนุ่มก็บอกว่า ไม่ได้กินก็ดีแล้ว และย้ำอีกว่า ถ้ามีเหตุการณ์ใดๆเกิดขึ้น ถ้าไม่เห็นหน้าหลานคนนี้ อย่าได้ลงจากเรือนเป็นอันขาด องค์พญานาครู้แล้วว่า ลูกของตนได้ถูกชาวบ้านฆ่าไปแล้ว จึงโกรธแค้นอย่างมาก และไม่นานก็เกิดเหตุดังกล่าวขึ้น เมื่อถึงเวลาค่ำ ก็มีเสียงแผ่นดินดังสนั่นหวั่นไหว แล้วก็เงียบสงบลง พอถึงกลางดึกก็ดังมาอีกเป็นครั้งที่สอง แล้วก็เงียบสงบไปอีก พอใกล้รุ่งก็ดังมาอีก ครั้งนี้ดังยิ่งกว่าทุกครั้ง เมื่อนั้น เมืองโยนกนครหลวง ก็ยุบลงเกิดเป็นหนองนาทีน้ำใหญ่ คนทั้งหลายในเวียงนั้น รวมถึงกษัตริย์เจ้า เลยวินาศชิบหายจมลงไปในน้ำทั้งหมด แต่ทว่า ยังคงค้างอยู่แต่เรือนของหญิงชราม่ายหลังนั้นหลังเดียวเท่านั้น หญิงชราม่ายก็ตกใจกลัว มีหลายครั้งที่หญิงม่ายจะเปิดประตูเรือนออกมา แต่นึกได้ถึงคำพูดของชายหนุ่มที่บอกไว้ จนเสียงครั้งสุดท้ายซึ่งดังมากกว่าทุกครั้ง หญิงม่ายก็ยิ่งตกใจกลัวมาก จึงได้ตัดสินใจเปิดประตูเรือนออกมา ก็ได้เห็นว่า เมืองนั้นกลายเป็นหนองน้ำไปเสียแล้ว และด้วยเหตุนี้ จึงได้เรียกเกาะแห่งนี้ว่า เกาะแม่ม่าย ซึ่งเป็นที่ตั้งของวัดในเวลาต่อมา และได้ทราบชื่อหญิงชราม่ายภายหลังว่า ชื่อเจ้าแม่บัวเขียว เกาะแม่ม่ายได้สร้างขึ้นเป็นวัดเมื่อใด และถูกทอดทิ้งไว้ร้างนานเท่าใด ยังไม่สามารถบอกได้ จนเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ได้มีสามเณรรูปหนึ่ง ได้ธุดงค์มาบำเพ็ญ สมณธรรม อยู่บริเวณนี้ และได้นิมิตดี จึงได้ทำการบูรณะให้เป็นวัดขึ้นมาใหม่อีกครั้ง สามเณรรูปนี้เป็นที่เคารพนับถือของชาวพุทธภาคเหนือ ในนามพระน้อย คือเป็นเณรน้อย มีชื่อจริงว่า สามเณรบุญชุ่มทาแกง ท่านได้สร้างกุฏิกรรมฐานหลังหนึ่ง โรงครัวหลังหนึ่ง ห้องน้ำหลังหนึ่ง โดยตั้งชื่อวัดว่า วัดหนองตุ่มคำ ตุ่มก็หมายถึงโอ่งนะครับ ตุ่มคำก็คือโอ่งทองคำ พอถึงปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ท่านก็ได้ธุดงค์ต่อไปยังวัดพระนอนประเทศพม่า และได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุ ประจำอยู่ที่วัดพระธาตุดอนเลือง เมืองพง ประเทศพม่าในเวลาต่อมา ปัจจุบันเป็นที่รู้จักของชาวพุทธในนาม พระครูบาบุญชุ่ม ญาณสังวโร หลังจากนั้นวัดก็ถูกทอดทิ้งให้ร้างอีกครั้งหนึ่ง ต่อมาในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด มีพระธุดงค์องค์หนึ่งมาจำพรรษาอยู่วัดนี้อีกครั้ง ท่านมีนามว่า พระอาจารย์สมศักดิ์ กิติธรรมโม ท่านได้นำคณะศรัทธาบ้านห้วยน้ำราก และหมู่บ้านใกล้เคียง สร้างพระประธานวัดนี้ขึ้นองค์หนึ่ง ตั้งชื่อว่า พระพุทธทศพลญาณ ในขณะเดียวกันก็ได้เปลี่ยนชื่อวัดขึ้นใหม่ มีชื่อว่า วัดป่าหมากหนอ และในปีนั้นเองก็ได้นำคณะศรัทธาสร้างทางข้ามหนองน้ำเข้าสู่วัด หลังจากสร้างเสร็จแล้ว ท่านยังได้นำคณะศรัทธาขุดบ่อสำหรับอุปโภคบริโภคด้วย จนถึงปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ท่านได้ธุดงค์ต่อไปยังที่อื่น ปล่อยให้วัดร้างอยู่อีกเป็นเวลาห้าเดือน ต่อมาในปีเดียวกัน ได้มีสามเณรรูปหนึ่ง ได้ธุดงค์มาประจำอยู่วัดนี้ ท่านมีนามว่า สามเณรพันทิพย์แสงคำ เมื่อมาประจำอยู่ได้สามคืน ก็มีญาติโยมขึ้นไปทำบุญที่วัด และนิมนต์ให้อยู่จำพรรษาที่วัดนี้ ท่านก็รับนิมนต์และตั้งใจว่าจะอยู่เพียงพรรษาเดียวเท่านั้น แต่เมื่อได้อยู่พรรษาหนึ่งแล้ว ญาติโยมก็นิมนต์ให้อยู่ต่อ เรื่อยมาและได้มีพระภิกษุสามเณรจากที่อื่น มาจำพรรษาทุกปี และในขณะเดียวกัน ก็มีญาติโยมมาถือศีลปฏิบัติธรรมอยู่เป็นประจำมิได้ขาด พร้อมกันนี้ก็ได้นำคณะศรัทธาก่อสร้างศาสนสถานถาวรวัตถุต่างๆ เช่น กุฏิกรรมฐาน ศาลาปฏิบัติธรรม พระเจดีย์ พระธาตุโยนกนคร และก่อสร้างพระวิหารเพื่อเป็นที่ประดิษฐานพระประธานของวัดคือ พระพุทธทศพลญาณ และเพื่อใช้เป็นสถานที่บำเพ็ญบุญของญาติโยมชาวพุทธสืบต่อไป